Hello?
Peekaboo.
ภาพฝนตก ฝนตกมาเช้านี่เนาะแต่เช้ามืดเลย ท่านตะวันหัก มาร่วมกันโอ้อยู่อยู่นี่เห็นบ่ สงสารเนาะเสียดายงาม มาร่วมกันก็สวยอีกแบบได้พวกเนี้ย จับจุ่มใส่กันบ่ ข่อยเอาบันไดมาตั้งเขาไว้เนาะมึงเนี่ย เบิ่งต้นบักอันนั้นข่อยต้นอีหยังหน่วยบักอันนั้นข่อยหน่วยบักไอ้ บักแตงโม เอาเบิ่งหน่วยบักแตงข่อย บักแตงหน่วยบักย้ายมึงเนี่ย อาดฟาดอยู่ อันหน่วยใหญ่คักแท้ ดินดีอีหลีได้เฮียนข่อยนี่มึงเนี่ย บ่หาแต่ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ใส่ไอ้ บ่ได้ใส่คือเพิ่นอีหยังเลยมึงเนี่ย ดินมันดีเนาะ ดินดำดี ยืนใกล้แอร์โพดเสียงแอร์ดังไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง แดดบ่ออกก็บ่สวยปานใดแล้วพุ่นน่ะฝนเขาตกฝนตกใส่เขา ย่างตกหลุมแล้วสิก้นขี้ทางแบบแล้วนี่ข่อยนี่บ่เนาะ เบิ่งสภาพเอาโลดพายุฝนเข้า ฟ้าแห้งแห้งดอก มาเศร้าดีเนาะฝนกันแห้ง มาตกดีตกได้ค่ะแต่ฮะฝนนี่ ตกแห้งคักวันนี้แต่ย่าน ย่านตะฟ้าแล้วมันเคยพาเนาะเคยพาข้างบ้านนี่ เพียงใส่ไฟฟ้าดับบัดอโลดติดเฮียนกันนี่เนาะ ข้อยก็ย่านนึกว่าพาใส่หัวข่อยคักๆละย่านว่ะ ฟ้ามันก็เสียงดังเนาะ บักแอปเปิลมันโลนเบิดละตัวนั่นเดี๋ยวไป คูเบิดแล้วแอปเปิล เบิ่งเนี่ย เบิ่งสภาพเอาโลดไปว่าแห้งบ่แห้งลมข่อยก็บ่มีหยังมางัดเขาไว้เด้นี่เขา บ่มีหยังมาค้ำไว้มันนั่นหักลงโอ้ยมันสวยตัวนี่สิได้ไปหาไม้มาค้ำแต่ว่าบ่ค้ำก็เสียดายมัน มันงาม มันยังบ่แก่นะเสียดายเขา นี่แหละเห็นบ่กำลังสวยเลยเนี่ย ดอกตุ่มๆเยอะเลยบ้าง เฮ็ดพังเบิดแล้วบ่จอด <laughs> คันนอนเกียคันดีดีแต่กะละมังใบนี่ มันบุ่มเบิดแล้วบักจอดโอ้ยโอ้ยอิหยังอะจอด กระลอกท่าท่ามันจอดไปแม่ พุ่นอยู่หลังคาแดงมันกระลอกเห็นบ่มันท่าท่าบักจอด แกงหางใส่จอดจอดเดี๋ยวเบิ่งจอด มาจับกูสิมันว่าไปไม่จอดพุ่นเอาขึ้นต้นไม้แล้วขึ้นต้นไม้แล้ว พุ่นน่ะเสียงเพิ่น เสียงกระลอกได้พี่น้อง มันใหญ่โพดมันก็เอ็นเนาะ ต้นเขาก็ใหญ่ใหญ่เลยแต่ว่าเขาหันอัน เขาแก่เต็มที่อยู่ แต่ว่าหันบ้านได้ตัดดอก เบิ่ง หนักหนักวันมาสิสองกิโลพุ่นละคือ นะ พุ่นน่ะ ตอนที่มีดอกมันแหงไงคักบัดนี้ยังตั้งแต่หนามันเนาะพุ่นน่ะ บ่มันมาถ่ายใกล้เด้ มันมันใหญ่อีหลี อืม อืม หน้าไผทำมาลอยนั่น เบิ่งข่อยนึกว่ามีแค่สองหน่วยมีหลายหน่วยอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย หน่วยใหญ่เติบแล้วบักสีดาข่อย นะ อีกซุ่มหนึ่งพุ่นละ กำลังเป็นดอกตะปอตะแบพุ่นน่ะ